เรื่องที่บอกว่า ปล่อยน้ำล้นสปิลเวย์แล้วอันตรายเนี่ย มันไม่อันตรายถ้าไม่ปล่อยสิอันตรายนะครับแต่ว่าระบบของเขื่อนเนี่ยเขามีความปลอดภัยดีอยู่แล้วมั่นคงแข็งแรงดีอยู่แล้วผมตั้งแต่เขื่อนเสร็จมาตั้งแต่ปี 47เนี่ยผมก็อยู่ท้ายเขื่อนตลอด ถ้าปีไหนน้ำไม่เต็มเขื่อนปีนั้นพวกเราจะ บอกได้เลยว่าเราจะเศร้าใจมาก ต้องให้น้ำเต็มเขื่อนเราจะมีความอุ่นใจ เพราะว่าเราจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ในส่วนของผู้ประกอบการก็จะได้อาศัยน้ำที่ปล่อยไปเรื่องของเกษตรกรรมปล่อยไปเรื่องผลักดันน้ำเค็มปล่อยไปเรื่องช่วยคนที่ใช้น้ำปลายน้ำเนี่ยได้ตลอดทั้งปีเราก็จะใส่ช่วงนี้แหละ ล่องแก่งได้ทั้งปีเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดน้ำไม่เต็มเขื่อน แน่นอนครับเราไม่มีน้ำที่จะไปผลักดันน้ำเค็มไม่มีน้ำไปให้เกษตรกรใช้ ไม่มี น้ำที่จะใส่ล่องแก่งแน่นอนรายได้ก็จะหายไป ถามว่าอันตรายไหม เขื่อนตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดภาษาวิศวกรรมเขาก็เรียกว่ามีค่า safety factor สูงมาก เขาทำสูงมากอยู่แล้วเขาเผื่อมากอยู่แล้ว เราจะไปกลัวทำไมครับ อ่างเก็บน้ำก็เหมือนอ่างล้างจานถ้า ล้นมันก็เปื้อะเลอะเทอะอันตรายแต่เขาก็จะมีช่องน้ำให้ล้นก็เหมือนกันครับเหมือนกันถ้าไม่ปล่อยสิอันตราย แต่ตอนนี้เนี่ย น้ำเต็มเขื่อนพวกเราจังหวัดนครนายก อิ่มใจนะครับ ยิ้มเลยในใจ ปีนี้ทั้งปีเรามีน้ำใช้แน่นอนครับมีเขื่อนตอนช่วงไม่มีเขื่อนเนาะ เราก็จะได้ยินว่าน้ำท่วมไม่ได้ท่วมปลายน้ำนะท่วมตั้งแต่นี่แหละท่วมตั้งแต่หน้าเขื่อนที่เรายืนอยู่นี่แหละ เรายืนอยู่จริงๆมันเป็นสายน้ำเก่าที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับน้ำมาจากเขาใหญ่เนี่ยมวลน้ำมหาศาลมากในฤดูฝนแต่ละปี คือช่วงฤดูน้ำหลากหรือว่าฤดูน้ำป่าเนี่ยน้ำมาปุ๊บเหมือนเทน้ำมาจากแก้วไม่มีอะไรบัง อะไรจะเกิดครับ ท่วมบ้านพัดบ้านพัดสิ่งของท่วมเรื่องสวนไร่นาท่วมบ้านเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ก่อนอะเราควบคุมและ ควบคุมมันไม่ได้อะควบคุมน้ำป่าไม่ได้แต่พอมีเขื่อนมากั้น ประโยชน์หลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือน้ำป่าไม่ทะลักแน่นอน นะครับน้ำป่าไม่ทะลักไม่ทำลายเลือกสวนไร่นาแน่นอนตั้งแต่นี้ไป นะครับในส่วนของปลายนครนายกก็คือทาง องครักษ์เนาะตรงช่วงนั้นเนี่ยเขาเป็นที่ลุ่ม มีผลกระทบเช่นเดียวกันก็คือน้ำก็ไปเอ่อแถวๆนู้นแต่ก็ไม่เอ่อนานและเขาก็สามารถตรงนั้นเนี่ยเป็น พื้นที่ที่ผลิตปลาน้ำจืด ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยนะตอนนี้ยิ่งดีใหญ่พอมีเขื่อนแต่ก่อนที่ไม่มีเขื่อนเนี่ย control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ปลานอกน้ำ เนาะปลานอกน้ำปลาเจอน้ำป่านะครับ แต่พอมีเขื่อนปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยไม่ว่าน้ำแถวนี้ไม่มีท่วมครับไม่มีท่วมเลย ไม่มีท่วมเลยนะครับไม่มีท่วมมีอาชีพ
หารจัดการน้ำเนี่ยครับที่มีการปล่อยน้ำมาแต่ละรอบเนี่ยเขามีการกำหนดไว้การวางแผนอะไรไหมครับ
ครับ โอ้ยท่านผอ.เนี่ย ท่านก็แถลงข่าวอยู่ประจำนะพูดประจำทั้งเฟซส่วนตัวทั้งข้อมูลที่เขาให้มาทุกวันทุกวันเลยนะข้อมูลของเขามีทุกวันเลยว่าระดับน้ำอยู่แค่ไหนอย่างไร แล้วก็จะมีการปล่อยน้ำถ้าไม่มีปล่อยทางสปิลเวย์ก็จะปล่อยตัวล่าง ผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะเขื่อนเราผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะครับนี่เขื่อน โรงผลิต ไฟฟ้าจากกระแสน้ำ มีประโยชน์หลายอย่างมากเลยครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วง เขาเนี่ย มีเวรนะครับเขามีเวรเขามี คนที่ดูแลตลอด24ชั่วโมง เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมอยู่นี่มาตั้งแต่เขื่อนเสร็จมาผมอยู่ที่นี่ครับผมอยู่ท้ายเขื่อนเนาะอันนี้เขาเรียกท้ายเขื่อนผมอยู่นี่มาชาวบ้านแถบนี้ ไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวว่าเขื่อนจะแตกตามข่าวเลย แต่เขา ชาวบ้านแถบนี้เขากลับด่าพวกให้ข่าวปลอมๆอย่างเงี้ย เขาใช้ว่าด่านะเพราะว่าพอข่าวนี้ออกมาตูม สิ่งที่เกิดขึ้นครับ แม่ค้าไก่ย่างแม่ค้าส้มตำที่เขาเตรียม อาหารที่จะมาขายเสาร์อาทิตย์เนี่ย10 โล 20 โลขายไม่ได้เพราะ คนกลัวข่าวปลอม ขายไม่ได้แล้วทำไงครับตู้เย็นใหญ่ๆเขาไม่มีอยู่แล้วเขาขายวันต่อวัน พอ ลูกค้าไม่มาคนนักท่องเที่ยวไม่มาเขาก็เสียหาย นี่แค่เล็กๆนะครับและใหญ่ขึ้นไปอีก หลายๆคนหลายๆร้านเนี่ย ก็ทำความเสียหายมากครับ
สุดท้ายครับอยากให้สร้างความมั่นใจครับกับความแข็งแรงของเขื่อนขุนด่านปราการชลตัวนี้ครับให้กับนักท่องเที่ยวและคนที่ เคยได้เสพสื่อที่มีการข่าวเท็จออกมาครับ
ผมอันนี้ก่อนได้ไหมฮะผมขอร้องก่อนเลยว่าคนที่เสพข่าวเนี่ย ผมรู้ว่าคนไทยเนี่ยทุกคนเก่ง ทุกคนฉลาด คิดสักนิดครับคิดสักนิดหนึ่งการก่อสร้างเขื่อนเนี่ย ระดับ ยาวที่สุดตัวแรกของโลกเนี่ย เป็นยาวที่สุดในโลกเนี่ย เขาต้องมีการคำนวณ เหมือนสร้างบ้านอะ ถ้าเกิดคุณใช้วิศวกรคุณใช้ผู้รับเหมาที่ดี บ้านไม่ถล่มหรอกครับ เพราะบ้านเนี่ยคุณต้องอยู่เนาะ คุณกว่าคุณจะเลือกวิศวกรกว่าคุณจะเลือกช่างมาทำคุณดูวิธีการที่เขาทำก่ออิฐแต่ละก้อน เช่นเดียวกันครับเขื่อนใหญ่กว่าบ้าน เขา ผมเชื่อว่าปลอดภัยแน่นอน ที่ผมเชื่อว่าปลอดภัยเนื่องจากว่าผมก็ได้ เรียนจบทางด้านก่อสร้างมา ผมมั่นใจในเขื่อนตัวนี้ 100% นะครับ ถ้า ไม่เกิดสงครามโลกเขาไม่มาทิ้งนิวเคลียร์ที่นี่ผมว่าเขื่อนเราไม่แตก ครับ